สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะพาไปเที่ยวอำเภอนาน้อยนะคะทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจที่ทุกท่านให้มานะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายกินสายเที่ยวสายธรรมะ หรือว่าจะเป็นสายเกษตรนะคะ หรือจะเป็น fc.Tp นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ครูพัฒน์นะคะ ก็ทุกครั้งที่ทำคลิปก็จะได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะไปจังหวัดน่านถนนเออไปอำเภอนาน้อย ถนนสายนี้ก็คือ สาย ตำบลเอ่ออำเภอนาน้อยบัวใหญ่สันทะและผ่านไปถึงภูเขานะคะ บนดอยขุนสถานนะคะสวนสถาน แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของ อำเภอนาน้อยนะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เชิงอนุรักษ์นั่นแหละนะคะ เป็นเป็น ถ้าเป็นช่วงช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราฝนก็ไม่เยอะแล้วแต่แต่ สวยมากนะคะ ขึ้นไปอยู่บนภูเขาดูก็เห็นเรามองลงมาข้างล่างก็เห็นละอองหมอก จับคุมอยู่บนเขานะคะ สวยมาก คนที่เคยเคยมาก็คงจะได้รู้ได้เห็นนะคะ แต่ ถ้าไปทางอำเภอนาน้อยไปที่ดอยเสมอดาวก็ตรงนั้นก็ยิ่งสวยนะคะ เพราะว่าตรงนั้น เราไปอยู่ที่จุดชมวิวชมเนาะมองลงไปข้างล่างไปทางแม่น้ำน่านนะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนฝนตกนี่เราก็จะเห็นน้ำ ลำน้ำน่านชัดๆนะคะ เพราะว่า แล้วก็จะมีน้ำถ้าเป็นช่วงนี้ก็คงจะเป็น น้ำที่ล้นตลิ่งที่คือฝนตกเยอะเนาะน้ำก็จะเป็นสีแดงเลยนะสีแดงเลยแหละ ก็ เห็นแม่น้ำยาวๆนะคะไหลไหล ล่องมาทางใต้นะคะ เป็นแม่น้ำน่านที่ที่ยาวนะคะ ไปถึงนู่นแหละ นครสวรรค์นั่นแหละ <laughs> ก็เนี่ยฝนตกน้ำนองนะน้ำล้นตลิ่ง ก็ฝากเพื่อนๆด้วยที่อยู่สายจาก นาน้อยนี่ไม่น้ำไม่เข้านะคะ แต่ถ้าจะไปก็อยู่ที่นู่น อุตรดิตถ์พิษณุโลก ระวังนะคะ เพราะว่าติด บ้านที่ติดแม่น้ำน่านยังไงก็ท่วมนะคะ เพราะว่า ไม่เคยเห็นน้ำท่วมเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่เคยเห็นน้ำท่วมเยอะขนาดนี้ เพราะว่า น้ำมันฝนตกหนักทุกวัน ก็เห็นว่าทางเหนือ ยังตกอยู่นะคะ น้ำน้ำล้นคือน้ำหลากจากภูเขาลงมาเลยนะคะทำให้บ้านเรือนได้เสียหายมากมายนะคะ เห็นเห็นในในข่าวเนาะเห็นในข่าวแล้วก็ ก็ขอให้ทุกคนระวังกันละกันนะคะ ระวังไว้ว่าเผื่อว่าจะไปเจอเอ่อ เผื่อน้ำจะท่วมเนาะ ก็คงอีกประมาณไม่ถึงเดือนนะน่าจะถึงนู่นแหละไปถึงพิษณุโลกนครสวรรค์ ไปถึงนู่นแหละนครสวรรค์ได้เจอแน่นอนน้ำท่วมนะคะ คนที่อยู่นครสวรรค์ อ่า ก็ระวังไว้นะคะ น้ำจะท่วมยิ่งอยู่ในเมืองนะ อยู่ใกล้ๆลำน้ำน่านนะคะ ก็ตรงที่ตรงนั้นก็น่าจะท่วมเยอะขึ้นสูง ยิ่งคนอยู่กรุงเทพนะเป็นห่วงนะ ที่อยู่กรุงเทพแล้วยิ่งเป็นห่วงใหญ่เลย เพราะว่า ปีนี้ยังไงก็น้ำท่วมเยอะแน่นอนนะคะ แน่นอน เพราะว่าน้ำจังหวัดน่านไม่เคยเยอะขนาดนี้ ก็ไม่เคยเห็นน้ำน่านที่มันจะเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ เยอะมาก ท่วมถึงขนาดท่วมมาถึง วัดภูมินทร์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ วัดภูมินทร์นี่น้ำไม่เคยท่วมนะ แล้วก็หน้าเทวราชโรงแรมเทวราชน้ำก็ไม่เคยขึ้นสูงขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมันจะตลาดที่อยู่ตรงตรงข้ามกับ คือเลยลงไปหน่อยตรงข้ามกับหน้าโรงแรมเทวราชแล้วมันจะเป็นที่ต่ำเนาะ แล้วขึ้นมันจะขึ้นเนินมานิดหนึ่งถึงจะถึงหน้าโรงแรมเทวราชตรงนั้นน้ำไม่เคยท่วมนะ แต่ปีนี้น้ำท่วม ถ้าจะท่วมก็คือแถวโรงเรียนสตรีศรีน่าน แถว โรงเรียนศรีเสริม แถว บ้านดอนแก้วนั่นแหละ แถวนั้นแหละน้ำจะท่วมอยู่ทุกปี แต่ปีนี้ขึ้นถึงหน้าโรงแรมเทวราช คิดว่าคิดว่านะว่า โรงเรียนสตรีศรีน่านน่าจะอยู่ชั้นล่างน่าจะเต็มแล้วล่ะ แต่เขาประกาศหยุดเรียนไปแล้วเนาะ ก็คุยเรื่องน้ำท่วมของจังหวัดน่านนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็ให้ทุกคนต้องระวังตัว เพราะว่า น้ำน้ำหลากนี่มันแรงมาก ก็เห็น จังหวัดเชียงรายก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เพราะน้ำมันมาไวนะคะ คนอยู่ที่ต่ำที่ลุ่มก็ต้องระวังมากๆนะคะ ก็น่าห่วงน่าห่วงอยู่นะคะ เพราะว่าภัยธรรมชาติมันมาไว เราเราไม่ทันได้ตั้งตัวหรอก เราก็คิดว่าฝนตก ฝนตกไม่เคยท่วมน้ำไม่เคยท่วมอย่างเงี้ย แต่บ้านครูพัฒน์ก็ยังไงก็ไม่ท่วมนะคะ เพราะว่าไม่รู้แหละ ว่ามันจะท่วมไหมถ้าตก ถ้าภูเขา เก็บน้ำไว้เยอะๆ ภูเขามัน มันเกิด ถล่มลงมาก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ไม่แน่เหมือนกัน แต่ภูเขาตรงนี้เป็น ไม่น่าถล่มนะ เพราะว่ามันไม่เคยถล่มเนาะ ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ มาเที่ยวจังหวัดน่าน ตอนนี้ก็ข้าวเออมาเที่ยวจังหวัดน่าน อุ้ยพูดผิดพูดผิด มาเที่ยวอำเภอนาน้อยนะคะ ก็เข้าเข้าอำเภอนาน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เข้ามารับชมคลิปของครูพัฒน์นะคะ เข้าถึงอำเภอนาน้อยแล้วนะคะ นาน้อยเป็นจังหวัดเอ่อเป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดน่านนะคะ จังหวัดน่านก็เป็นจังหวัดเล็กๆของ ประเทศนะคะ ก็เป็นเป็นเมืองที่สงบนะคะ เป็นเมืองที่ ไม่ค่อยจะมีผู้คนมากมายนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงข้ามที่เห็นตึกอยู่ตรงนั้นก็คือสถานีตำรวจภูธร อำเภอนาน้อยนะคะ อยู่ตรงสี่แยกพอดีนะคะ ด้านซ้ายมือก็คือที่ว่าการอำเภอนาน้อยตรงนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ไปมีธุระมาอำเภอก็ใกล้ๆอยู่ตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เพื่อนๆยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ด้านขวามือขวามือนะคะ ก็เป็นถนนที่ไป ดอยเสมอดาวนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าธนาคารออมสินนะคะ มียามีแยกอยู่ มีทางแยกอยู่นะคะ ถึงแล้วจุดหมายธนาคารออมสินนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ